ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า และชุดสืบสวนภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ควบคุมตัวนายพิพิธพลสมบูรณ์สุขยิ่งอายุ ยี่สิบหก ปี ผู้ก่อเหตุชิงทองในห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองเชียงใหม่ โดยได้ทองรูปพรรณน้ำหนักประมาณ แปดสิบ บาทครับ โดยนำตัวมาสอบสวนที่สภ.ภูพิงราชนิเวศ หลังถูกจับได้ที่บ้านในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเย็น พร้อมของกลางทองรูปพรรณจำนวนหนึ่งครับ เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุขับรถยนต์ไปจอดไว้ที่บริเวณศาลาริมทางก่อนถึงน้ำตกวังบัวบาน จากนั้นได้เรียกใช้บริการรถรับส่งผ่านแอปพลิเคชันแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผู้เสียชีวิตเป็นคนขับมาให้รับเนี่ยแหละครับ และพอรถมาถึงนะครับผู้ก่อเหตุได้ขึ้นรถและใช้ปืนยิงจากด้านหลังของคนขับจนเสียชีวิตครับ จากนั้นก็ได้นำศพไปโยนทิ้งหน้าผาหลังศาลาริมทางดังกล่าว แล้วก็นำรถของผู้เสียชีวิตขับไปใช้ก่อเหตุชิงทองที่ห้างดังกล่าว โดยเอาเสื้อแจ็คเก็ตของผู้เสียชีวิตใส่ไปก่อเหตุด้วยนะครับ โดยหลังก่อเหตุเสร็จก็ขับรถของผู้เสียชีวิตไปทิ้งไว้บนดอยสุเทพ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้รถของตัวเองขับหลบหนีไปก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้ในที่สุดครับ
อายุยี่สิบหกปีบ้านอยู่เชิงดอยสะเก็ด
เขาเคยมีประวัติอาชญากรไหมครับ
ไม่มีไม่มีแต่ว่าแต่ว่าเขาเรียนเรียนจบมัธยมแล้วก็เรียนมหาลัยได้แค่สองปีผมไม่บอกว่าที่ไหนนะแล้วเรียนไม่จบเขาเรียนวิทยาศาสตร์ด้วย นะครับแล้วก็ชอบเล่นเกม เป็นประมาณเด็กเนิร์ด
อ๋อ
ชอบชอบเล่นเกม
แผนประทุษกรรมนี่มาจากเกมหรือเปล่าหรือว่าจาก
อ่า เอ่อผมว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าชอบเล่นเกมไอ้พวกยิงเกมต่อสู้เนี่ยนะฮะแล้วก็มีการวางแผนมีการเดินสำรวจ เส้นทางที่จอดรถเดินสำรวจเส้นทางจุดเรียกแก๊ปจุดทิ้งศพ เอาลงรายละเอียดว่างั้นเถอะ ลงรายละเอียดเป็นเมตรเป็นเมตรใช้เวลาเดินกี่นาทีมาตั้งแต่เดือนตุลา
ส่วนบริเวณศาลาหนึ่งก่อนถึงวัดลาดผาเส้นทางขึ้นดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดก่อเหตุซึ่งก็ทราบว่าผู้ตายคือว่าที่ร้อยโทสุเทพชัยนันตาอายุ สี่สิบแปด ปีชาวอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้เชือกนะครับโรยตัวลงไปเพื่อนำศพขึ้นมาให้แพทย์ทำการชันสูตรเบื้องต้นก่อนที่จะนำไปผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ ขณะเดียวกันก็พบว่ามีกลุ่มเพื่อนของผู้ตายมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับพร้อมกับมีการตะโกนต่อว่าผู้ก่อเหตุด้วยความโกรธแค้นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถกันเอาไว้ได้ครับ
แล้วปกติแกทำงานอยู่ที่ระยอง แล้วก็คือลาออกลาออกเพื่อมันจะมาดูแลแม่แล้วก็ซึ่งมันเกิดเหตุการณ์นี้พวกผมรับไม่ได้
อืมอืม
จริงที่จริง อนาคตมันมันคือมันอยู่นิ่งๆมันก็สบายอยู่แล้วอะ
อือ ๆ ๆ
แต่นี่มันมันมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น กับ
อืม
กับกับคนดีคนหนึ่งอะ
ครับ
ผมมองผมมองอย่างนี้นะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย อ่า ของเรา ความรู้สึกของเราตอนนี้คือเราอยากจะให้ทำยังไง
ผมไม่เข้าใจว่า <coughs> ไอ้คนที่ทำเนี่ย เท่าที่ฟังจากทางของของทางตำรวจเราด้วยเนาะ มันมีการวางแผนมาอย่างดีเลย
ครับ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุรับสารภาพนะครับว่าก่อเหตุเพียงคนเดียวครับส่วนสาเหตุที่ก่อเหตุนั้นคาดว่าอาจจะมาจากปัญหาทางการเงินเพราะว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้ทำงานหรือว่าประกอบอาชีพใดๆ ซึ่งจากนี้ครับตำรวจก็จะทำการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ